วิธี ต้มน้ำชงกาแฟ วิถีชีวิตพื้นบ้านในการตัว เอาตัวรอด
ในป่า
ในป่าลำไย ต้มน้ำใส่ขวด เอ็ม ร้อย แล้วก็เวลาเอาขึ้นจากกองไฟก็ใช้ฝา หมุนแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ย มันคือวิธีการเอาตัวรอด ใช้ใบลำไยจับขอบขวดเพื่อป้องกันความร้อน เพื่อไม่ให้มันลวกมือแล้วก็เทใส่ แก้วพลาสติก
เนี่ยลูกโก้ไม่มีเขิน
สีใสอันสวยงาม
มียิ้มเลยอะ
ได้
แล้วก็ทำการฉีกซองกาแฟ
ได้ออกไอ้ละ
ออกโซเชียลอะนะ
เบอร์ดี้
เออออกโลกโซ
ก็
กาแฟเน็ตกาแฟเออไม่ใช่เบอร์ดี้
เชียลละ ให้เป็น
เดี๋ยว
เออเน็ต
ที่รู้จัก
ทีนี้
กาแฟ
<laughs>
ชงลง
วิถีเขาเรียกวิถีนะ
ถ้าดังแล้วลูกโก้ต้องไปกันละครั้งนะสองคน
นี่
วิถีชีวิต อืม
นี่คือวิถีชีวิตในการชงกาแฟเอาตัวรอดในการชงกาแฟในป่า ถุงกาแฟก็ไม่ต้องทิ้งเอามาคนไว้แบบนี้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่มีน้ำปกติถ้าไม่มีน้ำคือต้องฉีกซองแล้วกรอกปากลงไปเลยเนาะ
เออ
ตามด้วยน้ำเย็นๆนี่เรียบร้อยแล้ว
แล้วล้างปาก